เด็กๆแย่งกันอ่ะไม่ดีเลยนะทำไมไม่รู้จักแบ่งปันกันคะลูกไม่ว่าจะเป็นพี่หรือเป็นน้องก็ต้องแบ่งกันนะ
นี่พี่มี พี่ไม่แบ่งหรอก มามา
อะไรลูก
ทำไมไม่แบ่งลูกอมอ่ะ
ก็แบ่งกันสิพี่น้องกันน่ะแบ่งกัน
ไม่แบ่ง
แบ่งน้องหน่อย
ไม่แบ่งน้องหน่อย
แล้วน้องจะกินอะไรแล้วถ้าหนูไม่แบ่งอ่ะ
แบ่งไม่ให้กินหรอก
ไม่มีใครแบ่งงั้นเอามาให้แม่เลยไม่ต้องกิน เอามาเร็วๆเอามาเดี๋ยวนี้
ก็บอกแล้วนะไปเลย
ดื้อจริงๆเลยพวกนี้เนี่ย ร้ายมากเด็กดื้อให้กินขนมก็แย่งกันไม่แบ่งกันกิน นี่
ไม่รู้เหรอ เมื่อกี้บิงไม่ให้อ่ะ บิงไม่ให้อ่ะ
บิงแบ่งพี่ไบร์ทเล่นได้ไหมลูก
จะเล่นเกมโบกับโบก้า มา
บิงแบ่งกันเล่นได้ไหมลูก
ไม่ ไม่ต้อง
เด็กๆแย่งกันอ่ะ ไม่ดีเลยนะทำไมไม่รู้จักแบ่งปันกันคะลูก
เบงไม่แบ่งหนู
หนู เป็นพี่น้องกันอ่ะไม่ว่าจะเป็นพี่หรือเป็นน้องก็ต้องแบ่งกันนะ ถึงเราได้เล่นก่อนหรือเล่นทีหลังเราก็ต้องแบ่งบ้าง มีกันอยู่สองคน ถ้าไม่เล่นด้วยกันแล้วจะเล่นกับใครใช่ไหม เล่นคนเดียวไม่สนุกหรอกลูก ต้องรู้จักแบ่งปันกันทะเลาะกันบ้างไม่เป็นไรแต่ก็ให้อภัยกันได้โอเคไหม แม่รู้ว่าไบร์ทแบ่งน้องอยู่แล้วแต่น้องก็ยังเด็กอยู่หนูค่อยๆสอนน้องรู้ไหม โอเคไหมคะหนูไม่ต้องโกรธน้องเนาะ น้องยังไม่ค่อยรู้เรื่อง ไบร์ทเก่งแล้วแม่เห็นไบร์ทไบร์ททำถูกแล้วลูก ไบร์ทไม่ดึงไม่แย่งน้อง เวลาน้องดื้อมากๆก็บอกคุณพ่อคุณแม่โอเคไหมคะ เก่งมากลูก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ช่องของเรา บริ้งค์ไบรท์ ก็ขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย